ไฟไหม้โรงงานผลิตพัดลมยี่ห้อดังจังหวัดสมุทรสาครเสียหายกว่า 50 ล้านใช้รถน้ำ 20 คัน 5 ชั่วโมง เพลิงยังไม่สงบ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บริษัทอุตสาหกรรมตะแกรงลวดไทย จำกัดและบริษัท TKT Electric จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 40 หมู่ที่ 1 ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยทั้งสองบริษัทอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และมีผู้ประกอบกิจการรายเดียวกัน เป็นผู้ผลิตพัดลมรายใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาคร ยี่ห้อ TKT ทั้งนี้ภายหลังจากที่ศูนย์วิทยุนรสิงห์สภ.เมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุแล้วก็รีบประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลนาดีนำรถน้ำดับเพลิงเข้าระงับเหตุ แต่ปรากฏว่าเพลิงได้โหมลุกไหม้รุนแรงจึงต้องมีการขอรถน้ำดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดที่อยู่โดยรอบเข้าช่วยเหลือเกือบ 20 คันพร้อมรถสนับสนุนอีกจำนวนมาก ภายใต้การควบคุมสั่งการของ ร้อยตรีประพันธ์ ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาครในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ร่วมด้วยนายคนึงทองเที่ยงปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสมุทรสาครพันตำรวจโทสุขุมเพาะไทยสงฆ์รองผู้กำกับการปสภ.เมืองสมุทรสาครพันตำรวจโทวิชิตลุนผาสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครตลอดจนผู้นำในพื้นที่ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นเรียกได้ว่าเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่เพราะเพลิงได้โหมอย่างรวดเร็วและรุนแรงจากด้านหน้าบริษัทเข้าไปถึงด้านหลังบริษัทเสียหายเกือบทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรถยนต์บรรทุกที่ใช้ขนส่งสินค้าได้รับความเสียหายอีก 3 คัน และในส่วนของสำนักงานก็ได้ถูกไฟเผาได้รับความเสียหายเช่นกันขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นน้ำที่บรรทุกใส่รถมายังไม่เพียงพอต่อการดับไฟจึงต้องใช้วิธีดึงน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาที่อยู่ด้านข้างบริษัท มาช่วยดับไฟและต้องฉีดสกัดจากทางด้านหลังบริษัทซึ่งเปลวไฟรุนแรงที่สุดโดยได้บริษัทที่อยู่ติดกันเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยใช้เวลานานกว่า 5 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แต่ยังไม่สงบ นายคมสันชาวจิรพันธ์อายุ 70 ปีเจ้าของสถานประกอบการเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเป็นเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งหลังจากที่คนงานเลิกงานประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ขณะนั้นมีรปภ.เฝ้าอยู่ด้านหน้าโรงงานเพียงคนเดียวแล้วรปภ.ได้ยินเสียงคล้ายกับมีอะไรบางอย่างระเบิดขึ้นด้านหลังตู้ยามเมื่อไปตรวจสอบพบว่าเป็นสายไฟช็อต และมีประกายไฟลุกลามไปตามสายไฟจึงได้รีบนำถังดับเพลิงมาฉีดดับหลายถังแต่เอาไม่อยู่จึงโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าช่วยเหลือแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงนั้น เพลิงได้โหมลุกไหม้เข้าไปภายในบริเวณโรงงานแล้วและยังลุกลามอย่างรวดเร็วอีกด้วย เนื่องจากบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้นั้นเป็นโกดังเก็บเม็ดพลาสติกและพลาสติกที่ฉีดแล้วเพื่อรอการขึ้นรูปทำอุปกรณ์พัดลมจึงเป็นวัสดุติดเชื้อเพลิงอย่างดี จากนั้นก็ลุกลามไปยังส่วนผลิตพัดลมและโกดังเก็บพัดลมที่ผลิตเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเผาวอดทั้งหมดจนแทบไม่เหลืออะไรเลยแม้โรงงานแห่งนี้จะทำประกันวินาศภัยไว้แต่มาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็ได้ไม่คุ้มเสียแน่นอน เพราะโรงงานแห่งนี้ตนและครอบครัวช่วยกันค่อยๆสร้างค่อยๆต่อเติมมาทีละเล็กละน้อยจนปัจจุบันตั้งอยู่บนเนื้อที่ราว4 ไร่เปิดกิจการมาตั้งแต่ปี 2544 หรือเกือบจะ 30 ปีแล้ว ไม่เคยคาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับโรงงานของตนส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ไม่น่าจะเกิน100 ล้านบาทและน่าจะไม่ต่ำกว่า50 ล้านบาท ทั้งนี้ด้านของร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาครในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์บอกว่าหลังจากที่เพลิงสงบลงแล้วต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรโรงงานเข้ามาประเมินความเสี่ยงก่อน เนื่องจากตัวอาคารถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงจากนั้นจะให้เจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไป